คำแก้ว เธอป่วยนอนติดเตียงมาเป็นระยะเวลานาน ทำให้เกิดแผลกดทับขึ้นตามร่างกาย ครอบครัวของเธอหาทางรักษาทุกวิถีทาง แต่เธอก็ยังอาการไม่ดีขึ้น จนในที่สุดครอบครัวของเธอจึงตัดสินใจหันไปพึ่ง
ไสยศาสตร์
มึงโดนของ โดนของตามมึงสิ
มึงแค่ทำตามคำแนะนำแค่นี้ มึงก็หายแล้ว
เอ็งแค่พลิกตะแคงตัวผู้ป่วย นอนหงายไปซ้าย ทุกๆ2 ชั่วโมง นอนหงายไปขวา แล้วใช้การยกแทนการลาก พาผู้ป่วยขยับข้อต่อออกกำลังกายบ้าง เช้ากลางวันเย็นไม่ให้นอนนิ่งๆอยู่เฉยๆ หลังจากนั้นจับพานั่งเพื่อเปลี่ยนจุดลงน้ำหนักบ้าง แค่นี้เอง หาถุงมือรองผ้า จัดเตียงให้ตึงอยู่เสมอ ดูแลผิวให้ดี ไม่แห้งไม่ชื้นจนเกินไป ง่ายๆใช่ไหมล่ะ <laughs>
เรามาสรุปเทคนิคง่ายๆนะครับในการป้องกันผู้ป่วยแผลกดทับนะครับด้วย 4 คำยกจัดดึงและดูนะครับยกหมายถึงอะไรยกก็คือยกผู้ป่วยแทนการลากนะครับพลิกตะแคงผู้ป่วยอยู่บ่อยๆทุกๆ2 ชั่วโมงและก็ยกแขนยกขาผู้ป่วยเปลี่ยนอิริยาบถบ้างนะครับจัดก็คือจัดหมอนหรือถุงมือใส่น้ำห่อผ้าบางๆรองบริเวณปุ่มกระดูกของผู้ป่วยเพื่อป้องกันแรงกดทับที่มากเกินไปดึงก็คือดึงผ้าปูเตียงให้ตึงอยู่เสมอนะครับแล้วก็ดูก็คือดูผิวหนังของผู้ป่วยไม่ให้แห้งหรือว่าอับชื้นจนเกินไปเพียงเท่านี้นะครับเราก็สามารถป้องกันการเกิดแผลกดทับของผู้ป่วยได้อย่างแน่นอนครับ